วันนี้ก็อยู่กับผมเซนโต้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราก็มาเล่น RoV กับเพื่อนนะ ผมเล่นกับเด็กเพื่อนผม สถานการณ์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะแพ้นะฮะ ใครกว่าครับ น้องมูหลาดแข่งอย่างนี้ก็สวยดีครับ ใครเปิดไมค์ครับ ตีป้อมบนให้แตกเลยเพื่อน เชื่อใจคิวก๊อตผู้นี้ ดันป้อมมัน อย่าไปกลัวมันอีกต่อไป นะตอนนี้ผมก็กำลังดันป้อมอยู่นะ กำลังดันป้อมกับเพื่อนคู่ใจของผมนะฮะ ถึงแม้จะเป็นคู่ชะกากัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อน อย่าซุ่มในพวกไม้เพื่อน ได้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 อยู่ได้อยู่ พุ่งเลยเอาเลย มันเข้าป้อมอ่ะมันอยู่ในป้อมไม่ได้อ่ะเพื่อน ตอนนี้เกิดสถานการณ์ฟาร์มมั่วนะฮะ เข้าเลยเพื่อนจังหวะนี้เข้าได้เข้าได้ เอ้ามันเข้าป้อมมันไม่เข้าป้อมฆ่าได้วะเนี่ย ดันป้อมมา ดันป้อม ตีป้อมมัน โคตรจะทีมเวิร์ก เออ คิดว่าป้อมแตกครับ มาล่างครับเพื่อน เอเลนไม่ไปฆ่าไททันเหรอเพื่อน เอเลนหายไปไหนอะไปฆ่าไททันไหนวะ สงสัยเอเลนน่าจะไปฆ่าไททันนะครับ เอเลนเจอแล้วฆ่าไททันเสร็จแล้วเหรอ เขาเดินลุมแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยอ่ะ อุตส่าห์อันเตีย แล้วก็โดนด่าอีก ไอ้แบ็คแมนมันด่าเขาอ่ะ แบ็คแมนอีสปอร์ต สถานการณ์ตอนนี้นะ ผมกำลัง เปิดไมค์อีสปอร์ตนะฮะ โอเคโอเคเพื่อน ทุกคนนะตอนนี้ผมจะไปต้องปิดไมค์นะคะว่าเกิดการอีสปอร์ตมันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้นะแผนของผมคือผมจะดันป้อมนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาตีผมเปล่านะผมก็ต้องสุ่มดวงนะฮะ กำลังดันคลิปขึ้นไปก็จะตีป้อมนะ ซึ่งผมคิดว่าไม่มีใครมาตีผมนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ จังหวะนี้ผมกำลังตีป้อมนะ กำลังจะวางแผน ซึ่งการวางแผนผม จะ ส่งความสำเร็จนะฮะตอนนี้ผมได้ตีป้อมแตกไปเรียบร้อยนะ เดี๋ยวอีกสิ่งหนึ่งนะ นั่นคือป้อมกลางนะฮะ ซึ่งป้อมกลางนะ มันมีคนเฝ้าอยู่เยอะนะผมก็ไม่รู้ผมจะตีมันได้หรือเปล่ายังไงฮะผมโดนนะ ผมว่า สถานการณ์ตอนนี้ผมต้องถอยนะ ผมเข้าเลนกลางไม่ได้ตอนนี้นะ เขาไปเลนล่างหมดแล้วผมรู้สึกว่าผมตีป้อมเลนกลางได้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้เขามา เลนกลางเหมือนว่าเขาจะไปเลนบน แต่ผมก็โดนเข้านะตอนนี้ผมหนีขึ้นมาก่อนนะ รู้สึกว่าผมจะตีป้อมไม่ได้จริงๆนะคน ตอนนี้นะผม กับแบ็กแมนกำลังพยายามป่วนป่านะฝั่งตรงข้าม ผมก็พยายามดูดเลือดนะ ผมได้ประกาศบอกเพื่อนว่า ตี dark หน่อยเลย ลิงผ่านไปแต่ไม่สนใจเอา dark เอาลิงกลับมาแล้วตี dark นะ ตอนนี้ ผมกับเพื่อนทุกคนกำลังตี dark อยู่นะ เก็บ dark นะ ได้ dark มาแล้ว รู้สึกว่าแบ็กแมนได้ dark นะ รู้สึกว่าแบ็กแมนจะไปปล่อย dark เลนกลางนะ และเดี๋ยวเขาเดินไปเดิน เขาเดินไปฟาร์มนิดนึงนะ เพื่อนผมนะฮะ ตอนนี้เขาได้ AFK ไปแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเล่นได้แค่หนึ่งรอบนะ เพราะรอบนี้เป็นตาสุดท้ายว่าเขาจะแบตหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็โดนฆ่านะ ผมกลับมา save อีกครั้งนะฮะ โดยการออกของนะ ตอนนี้ เพื่อนผมนะฮะ เขาแบบตั้งชื่อแบบโคตรข้างที่จะลามกนะฮะผมก็เลยไม่พูดชื่อเขานะ ผมจะเรียกว่าเขาชื่อว่าเบสนะในชีวิตจริงเขาจะเรียกว่า ตอนนี้เบสได้ AFK ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะให้ตามผมมา เบสตอนนี้บอทเล่นให้อยู่นะ ก็เลยไม่ค่อยฉลาดเหมือนคนเก่า ตอนนี้ป้อมแตกมานะ ผมมีโอกาสที่จะกลับมาชนะ ตอนแรกนะผมไม่ได้อัดคลิปแต่ว่าผมเกือบแพ้ ถึงแม้ทีมมันจะฆ่าเยอะกว่า แต่ผมจะชนะด้วยการตีป้อมนี่แหละครับผมคิดว่าอย่างนั้น ตอนนี้นะ ผมบอกเพื่อนผมว่าถอย แต่ยินนะชนะได้ ตอนนี้ผมเริ่มที่จะข้อทิ้งนะ แล้วผมก็จะ การโจมตี เยอะๆนะเพื่อผมจะเข้าไปใส่เองได้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรโจมตีเยอะมาก็โจมตีแรงแล้วรู้สึกว่าผมจะเอาเกาะสะท้อนนี่ครับ ผมคิดว่ามันจะดีขึ้นนะ ตามความที่ผมคิดนะ อันนี้แฟดมันก็จะเงินน้อยสุดในทีมนะ เงินเขามีแค่7,000เท่านั้นนะ ตอนนี้นะผมกำลังเดินมั่วนะ ไม่มีจุดหมายนะ ผมไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง พระเอวกลางค่อนข้างเก่ง ผมรู้สึกว่าผมต้องไปตีเลนป้อมบน แบบแนบเนียนนะ แนบเนียน คน เงียบๆไว้นะ ตอนนี้เขากำลังจะไป เมื่อเขาจะมาแถวๆเลนบน ผมก็จะอ้อมไปเลนล่างอีกทีนะ ตอนนี้ฮะผมกำลังเดินข้างสู่เลนล่าง ซึ่งเพื่อนผมที่ชื่อว่าเบสเขา AFK ผมสั่งให้เขาเดินตามผมมา นี่เพื่อนผม ก็เก่งนะฮะ ตอนนี้ถ้าผมแพ้ผมจะไม่เครียดผมไม่ได้ลงแรง รู้สึกว่าทีมนู้นเขาจะกันป้อมได้ดีมากนะ ผมจะไม่เรียกว่าเบสนะเขาจะว่าเบสบอทนะเพราะเขาบอทเล่นให้เขาจะตอนนี้ไปปล่อยผมตัดสินใจว่าจะไปตีมังกรใหญ่นะ ไปตีแบบเงียบๆนะ มังกรใหญ่เกิดแล้วนะผมก็เข้าไปบวกกับมังกรใหญ่ ไว้เบสเป็นฝ่ายหนึ่งเลยนะ ตอนนี้นะทุกคนเริ่มจะ AFK นะ ผมไม่รู้สึกว่าเขา AFK หรือเปล่าแต่ว่าเขาอยู่นิ่งๆนะแทบไม่ทำอะไรตอนนี้ผม ตีมังกรตายนะ ผมรู้สึกว่าผมจะไปเอา Dark Slayer นะ ตอนนี้ Dark Slayer ไม่เกิดนะแวะไปดูเฉยๆ เฮ้ยตอนนี้ Dark Slayer เกิดนะผมก็เข้าไปตี Dark Slayer นะเพื่อความหวังของทีมครั้งสุดท้ายนะ อ้าวนะผมว่านะมันมีคน AFK ไปอีกคนนะ AFK โอเคฮะตอนนี้ผมได้ Dark มาแล้วนะ ได้ปล่อย Dark ที่เหลียงล่างนะเพราะผมรู้สึกว่าผมจะตีเหลียงล่างนะ ตอนนี้สถานการณ์ผมคิดว่า พวกเรากำลังได้เปรียบนะฮะ ว่านำกองทัพนะ กองทัพเลงบนนำด้วยเพื่อนของผม กองทัพเลงล่างนำด้วยผมนะฮะ ตอนนี้ ผมเข้าไปตีป้อมอย่างไม่น้อยหน้านะ และผมก็ชนะ ตบมือเสียรออะไร โอเคนะแล้วก็จบไปแล้วครับกับการ RV สุดป่วนในวันนี้นะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน